ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยชาแนลค่ะ ก็คลิปนี้นะคะนั่ง ดูพื้นที่นะคะว่าพื้นที่ตรงไหนที่น้ำมนต์จะปลูกมะนาวแป้นพวงนะคะ สิบต้นนะคะ ก็นั่งพิจารณาดูพื้นที่แล้วนะคะ ก็ น่าจะเป็นบริเวณนี้แหละนะคะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณอ่าที่จะ วาง เรือนหอของออมเงินกับถุงทองนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านนอกดาวหลังเล็กๆนะคะ เป็นเรือนหอ งามๆสีชมพูของออมเงินกับถุงทองนะคะ ก็ น้ำมนต์ก็จะปลูกมะนาวแป้นพวงไว้ตรงนี้ค่ะ รอบบ้านถุงทองไว้นะคะ ปลูกรอบบ้านถุงทองไว้เลย ตรงนี้นะคะ เพราะได้ยินข่าวมาว่ามะนาวนี่มันสามารถ ป้องกัน งูพิษเข้าบ้านได้นะคะ ก็เลย จะปลูกมะนาวไว้รอบบ้านของถุงทองกับออมเงิน เพื่อที่จะไม่ให้มีงูพิษอันตรายนะคะ เข้ามาใกล้บ้านของถุงทองนะคะ ก็จะปลูกไว้นี่แหละ รอบๆเลยนะคะ รอบๆบริเวณนะคะ ริมรอบบ้านของออมเงินกับถุงทองนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นทางรถวิ่งขึ้นบ้านนะคะ ทางรถวิ่งขึ้นบ้านของ น้องมนต์กับยัดชัยนะคะ วิ่งขึ้นไปโน่นนะคะ ก็จะเป็นทางรถวิ่งขึ้น ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นเรือนหอออมเงินถุงทอง ก็รอบบ้านออมเงินถุงทองก็จะเป็นต้นมะนาวแป้นนะคะ นี่ปลูกรอบๆเลยนะคะ กันไว้นะคะ ก็งูเงี้ยวเขี้ยวขอนะคะ ก็ได้ยินเขา พูดต่อๆกันมาเนาะว่า งูพิษมันจะกลัวต้นมะนาวนะคะ ก็ปลูกไว้แถวนี้แหละ กันกันไว้นะคะ ก็นู่นน่ะก็มะนาวแป้นนะคะสิบต้นนะคะ ปึ๊บ ตรงนั้นนะคะ ก็จะลงมือปลูกนะคะ ในช่วงตอนเย็นนี้นะคะ ตอนนี้แดดยังร้อนอยู่นะคะ ปลูกไม่ได้นะคะ แดดร้อนมาก อากาศเย็นๆนะคะ ค่อยลงมือปลูกนะคะ ปลูกใจเย็นๆนะคะ ส่วนคลองฝั่งทางโน้นนะคะ ก็ ขุดไปนะคะ เสร็จ เสร็จสมบูรณ์แล้วหนึ่งฝั่งนะคะ ก็เหลืออีกหนึ่งฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ ริมถนนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีก เหลืออยู่ฝั่งขวานะคะ ก็จะขุด อ่า ขุดเป็นตัวยูนะคะ ของไส้ไก่เป็นตัวยูนะคะ ซ้ายขวาแล้วก็โค้งมาแล้วก็เป็นตัวยูนะคะ แล้วก็มาฝั่งขวา นะคะ เย็นนี้น่าจะขุดเสร็จพอดีนะคะ ก็น่าจะลงมะพร้าวได้อีกนะคะ ปลูกมะพร้าวได้อีก ประมาณสักยี่สิบต้น แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นไม้ผลนะคะ ไม้ผลนานาชนิดนะคะ ที่ น้ำมนต์จะเอามาปลูกนะคะ อ่า หลังจากที่ จัดเตรียมพื้นที่เสร็จแล้ว เตรียมดินเสร็จแล้วนะคะ หลังจากปลูกมะพร้าวก็จะเป็นไม้ผลนะคะ ก็ น้ำมนต์ก็จะรีบทำห้องน้ำนะคะ ก็จะรีบทำห้องน้ำ หลังเล็กๆสักหนึ่งหลัง แล้วก็ เอา บ้านนกดาวหลังเล็กๆนะคะ เรือนหอออมเงินถุงทองนะคะ มาวางนะคะ มาวางเพื่อที่จะขอ อ่า บ้านเลขที่นะคะ ขอบ้านเลขที่ แล้วก็ขอน้ำขอไฟ เข้ามาเพื่อที่จะทำ เป็นไอ้นั่นนะคะ ติด สปริงเกอร์นะคะ ติดสติง ติด ติดสปริงเกอร์เนาะ จะเป็นท่อสปริงเกอร์รอบสวนเลยนะคะ เวลารดน้ำ ต้นไม้ต้นมะพร้าวเงี้ยเราก็จะได้ไม่ต้องไปเดิน รดให้มันเหนื่อยทีละต้นทีละต้นนะคะ ก็สิ่งที่ต้องการตอนนี้คือต้องการมากคือน้องมนต์อยากทำห้องน้ำก่อน อยากทำห้องน้ำก่อน แล้วก็ เรือนหอถุงทองเอาเงินมาวาง แล้วก็ขอน้ำขอไฟขอบ้านเลขที่นะคะ เข้ามาเป็นอันดับต่อต่อมานะคะ แล้วก็จะทำ ติดท่อสปริงเกอร์นะคะ รอบสวนเลยนะคะ เราก็จะทำเป็นรั้วนะคะ รั้วลวดหนามทีๆนะคะ เราจะทำเป็นประตูปิดเปิดนะคะ ไม่ให้บุคคลภายนอกที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ เข้ามาในเขตพื้นที่ของเรานะคะ เดี๋ยวต้นไม้ของเราจะเสียหายหรือว่าน้องหมาที่วิ่งอยู่แถวนี้ก็ไม่ให้เข้านะคะ เพราะว่า กลัวน้องหมาจะมากัดแทะต้นไม้นะคะ พังหมดเสียหายหมดนะคะ ก็ตรง รั้วลวดหนามก็น่าจะเป็น อ่าชะอมนะคะ น้องมนจะเอาชะอมมาปลูกไว้นะคะ ตรงรั้วลวดหนามเนาะ กันได้ทั้งคนกันได้ทั้งหมานะคะ ชะอมเพราะว่ามันเป็นหนาม อ่า ใครจะมุดเข้ารั้วนี่คือต้องเกรงใจต้นชะอมหน่อยนะคะ มันไม่ได้เข้าง่ายๆละทีเนี้ย ข้างโน้นก็เผาซากกิ่งไม้ เตรียมเผาซากกิ่งไม้กิ่งหญ้านะให้มัน หมดหมดก็จะได้ เตรียมหาดินมาถมนะคะ ให้มันเต็มนะคะ พื้นที่มันเต็ม ก็จะให้น้ำมันไหลลงที่คลองไส้ไก่ทั้งหมดเลย แดดร้อนมากค่ะ ที่อยู่ก็ไม่มีนะคะ ร่มไม่มี แดดร้อนมากเลย ทำงานลำบากมากๆเลยนะคะ ถ้าทำงานกลางแดดนี่มันลำบาก มันร้อนเหมือนใจจะขาด เหมือนจะหน้ามืด เหมือนจะเป็นลมนะคะ เวลาเรานั่งอยู่กลางแดดอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยว ถ้าหลังจาก ทำห้องน้ำเสร็จเคลียร์พื้นที่เสร็จก็เริ่มทำรั้วเลยนะคะ เริ่มทำรั้วลวดหนามเลย อะไรนะแวบๆน่าจะเป็นปลานะคะปลาตัวใหญ่ สำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยชาแนลภูผาช่องถุงทองจอมซาด้วยนะคะ ก็อย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ในนามช่องมนชัยชาแนลภูผาชัยชาแนลนะคะทักไลน์ แอท ที พี สกิน Official นะคะหรือโทรที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกนะคะ กราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เมตตาสนับสนุนผลิตภัณฑ์และช่วยชมคลิปให้ข้ามด่านขอทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนขอให้มีเหลือกินเหลือเจ็บเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปค่ะค่ะสวัสดีค่ะ